สวัสดีครับผมซัน ARSUM นะครับวันนี้ก็กลับมากินกินแล้วก็กินอีกเช่นเคยนะครับผมนะครับใช่แล้วนะครับวันนี้ผมก็กลับมากินอีกแล้วนะครับก็คือกินไม้ดอกไม้ประดับนะครับวันนี้นะครับผมมากับไม้ดอกไม้ประดับชนิดใหม่นะครับซึ่งเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่สวยงามมากๆนะครับซึ่งจะเรียกว่ากระดุมทองนะหรือว่าดอกหญ้ากระดุมทองนะโอเคทั้งหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับอ่า นี่เลยครับนี่เห็นไหมครับอ่าคุณเคยเห็นไหมครับนี่จะเป็นดอกสีเหลืองๆเนาะเล็กๆคล้ายๆกับดอกอะไรนะดอกทานตะวันแต่มันไม่ใช่นะครับอันนี้จะเรียกว่าดอกกระดุมทองนะครับโอเคนะครับก็นิยมปลูกไว้หน้าบ้านนะครับแบบเอาไว้ตกแต่งสวยงามนะครับโอเคนะครับวันนี้นะผมจะมากินเจ้าดอกกระดุมทองกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่ารสชาติของกระดุมทองเนี่ย <laughs> ไม่ติดคอเลยกูยังไม่ได้กินเลย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่ารสชาติของกระดุมทองเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะว่าจะอร่อยหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นรสชาติแบบขมหวานเปรี้ยวมันเผ็ดยังไงหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า พูดมากแล้วอ่ะ <laughs> โอเคเรามาลองชิมกันดีกว่านะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะไปโอเคอ่าเริ่มจากต้นไหนดีเอาต้นเล็กเลยกันไอ้ต้นพี่เอาเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนโอเคมาอ่าเริ่มจากดอกนะครับอ่า มาเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซาวหน่อย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอเคนะครับมาเริ่มกันเลย อ่า แม่งเอ้ย รสชาติกระดุมทองเป็นอย่างนี้เองเหรอ คือแบบ มันมีรสชาติอยู่นะครับแต่ว่าคือผมอธิบายรสชาติไม่ถูกอะคือแบบ จะขมก็ไม่ใช่จะหวานก็ไม่ใช่จะจืดก็ไม่ใช่คือแบบ มันเป็นรสชาติของกระดุมทองอะเอออะไรประมาณนั้นนะครับคือแบบ มันเป็นพืชที่เราไม่เคยกินเนาะ <laughs> ก็เลยอธิบายไม่ถูกนะครับก็เลยบางทีแบบ เรากินเข้าไปแล้วเราก็บางทีเราก็อึ้งนะครับว่าอะไรว่ารสชาติเป็นอย่างนี้เหรอกระดุมทองอะไรประมาณนี้นะ <laughs> จะหัวเราะทำไมเยอะ <laughs> โอเค อ่าเรามากินกันเลยดีกว่ากินให้หมดแม่งเลยดีกว่ารสชาติก็กินได้นะครับถือว่าโอเคนะครับมา อ่าอืม ไม่หน่อยมึงเสร็จกูแล้วสัตว์ เหมือนผมกินหญ้าอยู่เลยนะครับเนี่ย <laughs> มันแอบซ่อนอยู่มันแอบซ่อนอยู่ดูดูดูอ่าเจอกู นี่จะซ่อนทำไมล่ะครับอ่า อืมดูมันซ่อนซ่อน <laughs> เจอกูแน่นี่ไง ซ่อนเหรอ อืม คือไม่ใช่อะไรหรอกนะครับที่ต้องช่วยน้ำนะเพราะว่าเฮ้ยไม่ใช่ดิต้องช่วยน้ำไม่ใช่อะไรหรอกคือพูดผิดนะครับ <laughs> โอเคนะครับคือไม่ใช่อะไรหรอกนะครับที่เราต้องใช้น้ำช่วยนะเพราะว่าบางทีมันกินยากเนาะกินลำบากเนาะเป็นรสชาติที่เราไม่คุ้นเคยอ่ะคืออารมณ์แบบว่าเรากำลังกินยาแต่ว่าคือ คือไม่ชอบกินยาแต่ว่าคือต้องกินอ่ะคือผมอธิบายไม่ถูกอ่ะเออไม่เชื่อคุณลองไปกินดูนะครับ <laughs> จะกินว่า หัวเราะไม่ออกเป็นเสียงเลยโอเคเดี๋ยวมาต่อต้นที่สองดีกว่านะครับอย่ารอช้าเลยครับ ผมว่ากินไปกินมาเสียดายนะ หมดยังหมดยัง โอเคนะครับหมดแล้วนะครับดูครับ <laughs> โอเคนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าร่างกายผมจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับร่างกายของผมนะไม่เป็นอะไรแน่นอนครับแล้วก็คงไม่มีใครห่วงกูหรอก <laughs> โอเคนะครับไม่ใช่แล้วหรอกนะว่าไม่ต้องห่วงนะเพราะว่า ต้นกระดุมทองเนี่ยเป็นยาสมุนไพรนะครับก็ช่วยรักษาโรคได้มากมายเลยนะครับก็ถ้าเราต้มกินเนาะเอาไปตากแดดแห้งๆเสร็จแล้วมาต้มกินนะครับในปริมาณที่พอดีนะครับก็จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับก็สำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะก็ลองกินดูนะครับช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับกับต้นกระดุมทองนี้นะครับโอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนะครับในอนาคตคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีนะครับ <laughs> โอเคนะครับสวัสดีครับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย